สายน้ำ ดูที่ว่า พันแสง หรือว่ากรกฎนาวาเพชรจีจ้า
ถูก
จะทำให้มีน้ำสามได้ไหมหนอ
ก็กราบขอบคุณทั้งสองทีมที่ก็ยังมีน้ำใจ ให้กับทีมผู้บรรยายมาบ้าง เล็กๆน้อยๆพอได้ อาศัย กำนันเอ็มบ้าง อาศัย คุณวสันต์ลาวินบ้าง
ครับ
แต่จริงๆแล้วเป็นเรือสุพรรณีคู่กับกรกฎที่ให้มา ก็ช่วยเป็นค่าอาหารค่าน้ำมันรถเล็กๆน้อยๆจากน้ำใจของพระคุณท่านเราจะไม่ลืมพระคุณ
นิ่งเลยครับพี่น้อง
ผันแสงจันทร์ส่องแสงกินแล้วหนึ่งเที่ยวแต่เที่ยวนี้อยู่ร่องน้ำน้ำเงินถ้าไม่เหนียวจริงไม่ดีจริงกรกฎนาวาปุ้ยประดาทองก็ไม่ได้ให้ผ่านง่ายๆตีบรือควันทับทิมนี่คนข้างบ้านแววพิจิตร นั่งหัวเรือพันแสงจันทร์ส่องแสงนายไทย จากบ้านบุงบ้านล้องประธานสภาสวัสดิ์ประธานสภาเทศบาลวังกฎเออเทศบาลหัวดง นะฮะพี่น้อง เนี่ยเพชรสมวงคนบ้านบุงอ๋อ
ออกมาแล้
เอาแล้วเว้ยเฮียแสงชีแดงเฮียแสงชีน้ำเงินไม่รู้ว่าแดงนั่นก็คือเพชรจีจ้าหรือว่ากรกฎนาวาเพชรจีจ้าโยลวัดป่าสักหางเวียงวัดป่าสักหางเวียงตอนนี้เวียงแรงๆเวียงแรงๆเวียงเข้าใส่พันแสงเวียงเข้าใส่พันแสงจันสองแสงแต่ว่ามีสองแสงแล้วโอ้ยมีสองแสงร้อนแรงมีสองแสงร้อนแรงไม่รู้ว่าจะวางเคล็ดลับอะไรเคล็ดลับอะไรที่จะสู้กับพันแสงได้เคล็ดลับอะไรจะสู้กับพันแสงได้พันแสงเป็นแชมป์ตรงนี้เขาไว้พันแสงเป็นแชมป์ตรงนี้เขาไว้ตอนนี้ปีนี้จะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่ตามป้องกันแชมป์ติดต่อต่อเนื่องได้หรือไม่ตอนนี้พันแสงน่าจะน่าจะเริ่มตีเสมอได้แล้วตีเสมอได้แล้วตอนนี้ต่างคนต่างสไลด์คอนายท้ายทั้งคู่วัดฝีมือกันแล้วเว้ยวัดฝีมือกันแล้วตอนนี้ตีบุญลือขวัญน้ำทิพย์อาศัยลูกเหนียวอาศัยลูกเหนียวจังหวะการพายนั้นกรกฎลาบจะถีกันมาถีกันมาถีกันมาหนีพ้นไปพ้นหนีพ้นไปพ้นหนีพ้นไปพ้นต่างคนต่างส่งท้ายตามกระจุยกระจายใบเบื้องตีบุญลือยังไม่ยอมตีบุญลือถอนหนูยังเหนียวอยู่ยังไล่ตีเสมอได้ไม่ได้โอ้โหแสงแล้วโว้ย
ว
เสมอได้ไม่ได้ตอนนี้พันแสงจันทร์ส่องแสงบอกว่าไม่ตามแล้วเว้ยจะพายแรงแสงหนีตลอดไปว่าแล้วกรกฎนาวาเป็นจีจ้าใส่บุญตลบกบตลาดตามมาเป็นกรกฎตามทันหรือไม่ทันแต่พันแสงเริ่มกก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 อดคอแล้วเว้ยพันแสงยังพายแรงแสงหนีอยู่กรกฎกอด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 ได้แสงได้หรือไม่ได
กอด้ได้เตะได้หรือไม่ได้กอด แล้วกอดแล้วกอดดาววาวว่ายังไงกอดแล้วกอดเอจีจ้าพันแสงก็ขอขอพันแสงกอดแล้วกอดพันแสงกอดแล้วกอด
พันแสง พันแสง
กอดแล้วกอด
พันแสง
กอดแล้วกอด
พันแสง
กอดแล้วกอด
พันแสง
เข้า
เส้น
เส้นชัย
ให้
อ่า ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ